เหตุเกิดขึ้นเมื่อเวลาห้าทุ่มนะครับผมผมเปิดแพ็คนักเตะแล้วได้ของดีครับ แล้วก็ เป็นอะไรก็เดี๋ยวโปรดติดตามชมนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะวันนี้ครับ ผมก็จะมาโชว์นะในสิ่งที่ ผมไม่เคยได้ อะไรดีเท่านี้มาก่อนนะครับผม ซึ่งคือ Team of the Season นะผมหรือเรียกว่าทีม ประจำซีซั่นนี้นะครับ สุดยอดนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มนะของ มันอะไรสักวันนี่แหละช่างมันนะครับโอ้ย แล้วผมได้ Team of the Season นะผม ซึ่งก็คือ Klute นะฮะ นี่เลยฮะ สุดยอดมากนะผมตรงนี้ก็ผมไม่รู้เรื่องราคานะ ผมจะไป compare นะผมเพิ่งได้มานะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีตลาดเลยฮะ สุดยอด มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะผม มันเป็นอะไรที่ โอ้ my god มันเป็นอะไรที่ สุดยอดจริงอันนี้เป็นแพ็คของอะไรครับ แพ็คประจำนั่นนะฮะ มันจะเป็นแพ็คที่เขาเปิดให้ให้ซื้อได้ในช่วงของ ที่มี Team of the Season นะซึ่งผมเปิดมา มามาสามแพ็คแล้วตั้งแต่มันเปิดให้ผมเปิดนะ แล้วผมได้นี่ฮะ แล้วผมตอนแรกไม่ได้คิดจะอ่านแล้วแต่ว่าพอผมได้อะ มันไม่ได้สุดยอดอะ สุดยอดมาก Oh my god นี่มันสุดยอด มันไม่รู้จะพูดไงวิ่งรอบบ้านนี่แหละ ว่า ไม่เลยสุดยอด ผมเคยพูดไปว่าผมจะทำทีมของ ลีก เอ็ม เอส ได้คนนี้มาแล้วผมได้จริงๆมันเป็นอะไรที่บ้าคลั่งมาก ก็ขอบคุณท่านรับชมนะนี่เป็นคลิปสั้นๆที่ผมจะทำเล่นๆซึ่งผมไม่ได้คิดมากนะก็ ไหนๆก็ทำแล้วนะก็จะเปิดสักแผ่นเนี่ยโอ้โห โชคนี่มันก็เพิ่งจะมีวันนี้นะไม่เคยมีโชคแบบนี้เลยนะเดี๋ยวก็เปิดเจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นเป็น โอ้ย ไม่คิดว่าจะได้อะ มันแบบว่า โอเคได้ใครมาไม่รู้ครับช่างมันเถอะก็คงจะเป็นการจบคลิปเพียงแค่นี้นะขอบคุณที่รับชมเป็นเวลามาหนึ่งนาทีนะซึ่งเป็นคลิปที่สั้นมากผมช่างมันเถอะผมไม่ใส่ intro ซ้ำเอาเถอะ นะขอบคุณท่านที่รับชมครับเปิดกดไลค์ subscribe โอ้นี่มันโชคดีจริงๆเราควร ช่วยกดไลค์กดไลค์ข้างล่างนะนี่เป็นอะไรที่โชคดีมาก นะสำหรับคนที่เล่นฟีฟ่าก็คงจะรู้ดีนะฟีฟ่าออนไลน์สามอ่ะ นี่เป็นอะไรที่สุดยอดขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ